สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง Kaewkao พยากรณ์ Kaewkao1624 ในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ ที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2566 นะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นของชาววันพฤหัสบดี เรามาดูกันซิว่าชาววันพฤหัสบดีนะคะ ในเดือนมิถุนายนจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ สิ่งใดควรรู้สิ่งใดควรระมัดระวังนะคะ The Sun ขึ้นมาเลยหนึ่งคทาขึ้นมา The World ขึ้นมาค่ะอู้ไพ่ positive มากเลย <laughs> การเริ่มต้นที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ดีกำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ การได้รับการร่วมมือ หรือแม้กระทั่งการได้รับการตอบกลับมาที่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณอดทนรอคอยมานานนะ สิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ transformation นะคะ The Death เนี่ยมาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันมีปัญหามาก่อนหน้านี้ หรือแม้กระทั่งว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้ที่มันคลุมเครือหรือว่าไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ เป็น The Victory Card นะคะ Ace of Swords ขึ้นมา อาจจะหมายถึงในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าการใช้ชีวิตก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยในเรื่องของผู้คนหรือว่าหน้าที่การงานเนี่ย คุณจะได้รับการตอบรับตอบกลับมานะคะ บางคนนะคะอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ที่เกี่ยวข้องกับการงานของคุณนะคะ อะไรอีก คือมันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นเยอะอยู่นะในเดือนมิถุนายนนะคะ ทั้งเรื่องของการงาน การเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปนะคะ รูปแบบของการ ดำเนินชีวิตเปลี่ยนไป แล้วก็สิ่งสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็คือว่าการพัฒนาตัวเองนะคะ แบบก้าวกระโดดในการดำเนินชีวิตนะ ทีนี้นะคะเรามาขยายกันทีละเรื่องนะคะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ ขอดูการงานหน่อย การงานนะเห็นว่าการเริ่มต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่หรือแม้กระทั่งว่าการเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใดๆก็ตามนะคะ คุณจะได้รับความร่วมมือหรือว่าคุณจะสามารถ ทำให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ สิ่งหนึ่งมันมาจากศักยภาพของคุณ ความสามารถของคุณ แล้วก็ประสบการณ์นะคะที่ถูกสั่งสมมา คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ความโดดเด่นนะคะ The Star เนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ ชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ การสรรเสริญนะคะ การได้รับคำยกย่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของ หน้าที่การงานนะคะ อาจจะหมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างที่บอกไป หรือว่าการได้รับการยอมรับ การได้รับการโปรโมทนะคะ คนเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำนะคะ หรือว่า เป็นคนที่ใครๆนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้างานหรือว่าใครก็ตามเนี่ยให้ความสำคัญนะ ข่าวดีในเรื่องของงานนะคะ ในเดือนมิถุนายนของชาววันพฤหัสที่เด่นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับ ความสามารถพิเศษของคุณนะคะ ทักษะความสามารถที่คุณชำนาญนะ ก่อนหน้านี้แก้วมองว่าด้วยความที่มี The Death ขึ้นมานะ แก้วมองว่าคุณอาจจะกำลังพิสูจน์ตัวเองอยู่นะคะ หรือพยายามที่จะก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานของคุณให้ได้นะคะ แล้วมันจะจบลงนะ สุดท้ายแล้วคุณจะได้พบความสำเร็จในเดือนมิถุนายนนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะพยายามพิสูจน์ตัวเองในรูปแบบไหนก็ตาม เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ตามนะคะ คุณจะเห็นผลในเดือนมิถุนายนนะ มันหมายถึงว่า เขาเรียกอะไร การพยายามนะคะ จะนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะ อุปสรรคน้อยลงนะ ทีนี้เรามาดูการเงินกันหน่อยนะคะ การเงินเป็นอย่างไร การเงินของชาววันพฤหัสบดีนะคะ ในเดือนมิถุนายน อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ เกี่ยวกับคนรักคู่รักนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการ ซ่อมแซมต่อเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่อยู่ที่อาศัยก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าออฟฟิศที่ทำงานอะไรอย่างนี้เนาะ บางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบดูแลซ่อมแซมอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีเงินมีเรื่องของการเงินเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ด้วยนะคะ การเงินวางแผนดีๆนะ อาจจะมีช่วงเวลาที่แบบ จะต้องอดทนให้สถานการณ์การเงินที่มันไม่ค่อยมั่นคงนี่ผ่านไปนะคะ แก้วมองว่าอาจจะเป็นในช่วงระยะเวลาของ ช่วงกลางๆอะค่ะกลางๆเดือนนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามคุณจะสามารถกอบกู้สถานการณ์การเงินของคุณได้นะ เดี๋ยวขอดู เพิ่มอีกนะคะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องอะไรอีก อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องเอกสารกฎหมายทนายความอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ วางแผนการเงินให้ดีนะคะระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่มันจะมาในรูปแบบของการแบบ ไม่คาดคิดไม่คาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย สิ่งผุพังหรือว่าสิ่งที่ต้องซ่อมแซมต่อเติมอะไรอย่างเงี้ยเนาะการเงินในเดือนนี้นะคะ ต้องวางแผนดีๆนะคะอย่างที่บอกไป <laughs> ทีนี้เรามาดูความรักความสัมพันธ์กันหน่อยนะคะความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร เอาเมื่อกี้แก้วบอกไปแล้วเนาะการเงินจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับคนรักคู่รัก คนในครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะบอกไปแล้วเนาะบอกไปแล้วแหละ <laughs> ทีนี้นะคะเรามาดู ความรักความสัมพันธ์นะคะเป็นยังไงทั้ง3สถานะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่เดือนนี้อาจจะต้อง พบเจอสถานการณ์ที่จะต้องแบบว่าทำความเข้าใจกันนะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกอยากเป็นอิสระในความสัมพันธ์ หรือว่ามีการขีดเส้นกั้นให้กันและกันมากเกินไปอะไรอย่างนี้นะ คือควรที่จะปรับ ใจปรับอารมณ์เข้าหากันนะคะ ลดอีโก้ลดความเป็นตัวของตัวเองลงหน่อยนะคะ แล้วก็มีความอดทนในความสัมพันธ์นะคะ บางคนอาจจะคาดหวังกับความสัมพันธ์มากเกินไปนะ มันก็เลยทำให้รู้สึกเหนื่อยเป็นพิเศษ เหนื่อยมากกว่าเดิมนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะสำหรับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แก้มองว่ามันเป็นการดิวที่เหนื่อยนะ เป็นการดิวที่เหนื่อยแล้วก็ทรมานเหมือนกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ คุณจะต้องพยายามต่อไปอะค่ะ ถ้าคุณยังต้องการความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้อยู่นะ เดือนนี้ก็ยังต้องพยายามต่อไปนะคะสำหรับคนโสดล่ะ คนโสดนะคะ คุณอาจจะรอคอย ใครบางคนอยู่นะคะ รอคอย คนที่คุณไม่สามารถที่จะลืมได้ หรือว่าคนที่เป็นแบบสเปคของคุณน่ะ อาจจะรอคนคนนั้นอยู่รอแล้วเป็นยังไง ที่ผ่านมาก็สาหัสเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ยังรอคอยคนที่แบบ เข้ามาเติมเต็มนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าคุณมีสเปคอย่างเงี้ย แล้วคุณต้องการแบบเนี้ยประมาณเนี้ย คุณก็รอคนคนนั้นนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่นะ จะมีข่าวดีว้าย คนโสดนะคะ คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ การรอคอยเนี่ย Page of Wands เนี่ย มันเป็นการรอคอยที่ประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะได้เจอ Destiny นะคะ เนื้อคู่ของคุณ จะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ มีนกรกฎพิจิก หรือว่าคนที่แบบ สายเปย์อะไรอย่างเงี้ยเข้าอกเข้าใจนะคะ หน้าตาดีนะ เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกแล้วก็ความสุขให้กับคุณนะคะ ในเดือนมิถุนายน แต่ถามว่า แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ สามารถตกลงเป็นแฟนกันเลยได้ไหมนะคะ ที่บอกว่าเป็น Destiny เนี่ยอาจจะไม่ใช่ Soulmate ก็ได้นะ คือหมายความว่าไม่อยากจะให้ เร่งรีบในความสัมพันธ์นะคะ อยากจะให้ดูๆกันไปก่อน โอเคแหละ มันมีความสุข มันเป็นเรื่องปกติของความสัมพันธ์แรกๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคู่บุญคู่กรรมคู่อะไรใดๆก็ช่าง ครั้งแรกๆแล้วแรกๆที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีความสุข มันก็จะเต็ม10ตลอดนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ดูกันไปก่อนนะคะ ด้วยความที่แบบ ทุกวันนี้มันไม่สามารถที่จะไว้ใจอะไรได้ง่ายๆอะเนาะ เราต้องรักตัวเองก่อนนะคะ เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่า save ตัวเองก่อนไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ แต่ถามว่ามันดีไหมนะคะ มันดีไพ่บอกว่าดีนะคะ คนคนนี้ดี ดีเป็นพรหมลิขิตนะคะ ต่อให้คุณหลีกเลี่ยงที่จะไม่เจอ คุณก็ต้องได้เจอคนคนนี้นะคะ แต่เมื่อได้เจอแล้วก็ต้องมีสติในการ พิจารณานะคะ ในการเลือกเอาใครเข้ามาในชีวิตของเราเนาะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ระมัดระวังปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ความเครียดความกังวลนะคะที่สะสมมานานเนี่ยจะทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยหรือว่าจะต้องแบบเข้ารับการรักษาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณก็จะได้รับการเยียวยานะ ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องของความขัดแย้งหรือว่าสถานการณ์ผู้คนรอบข้าง ความเหน็ดเหนื่อย ความพยายามในการเอาชนะบางสิ่งบางอย่างเงี้ยที่คุณรอคอยมานาน อะไรก็ตามที่คุณอดทนพยายามทำด้วยตัวเองมานานนะคะ มันจะเห็นผลในเดือนนี้ คุณจะสามารถผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้นะคะ ด้วยความที่แบบ มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็น The Sun เป็น Eight of Wands ขึ้นมานะคะ เป็น Eight of Swords ขึ้นมา อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนะคะ ในเดือนมิถุนายนคุณจะสามารถข้ามผ่านมันไปได้นะคะ การเดินทางนะคะ จะทำให้คุณได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็จะทำให้คุณแบบได้มีแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะ บางคนอาจจะมืดแปดด้านในการดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองออกไปเจอ โลกภายนอก ออกไปเผชิญโลกภายนอก ออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆ จะทำให้คุณได้มีแรงบันดาลใจที่ดีมากขึ้นในการดำเนินชีวิตนะคะ มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมสำหรับชาววันพฤหัสในเดือนมิถุนายน ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ในเดือนมิถุนายนนะคะ มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นผลจากสิ่งที่เคยทำลงไปนะคะมันเป็นคำตัดสิน มันเป็นอะไรที่แบบถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องได้เรียนรู้บทเรียนนี้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องได้เจอสิ่งสิ่งนี้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเผชิญเหตุการณ์นี้แล้วจะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ ดังนั้นน่ะ อะไรเกิดขึ้นแล้ว สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอนะคะ คุณมีพลังงานดีๆที่แบบคอย support คุณ คือดีมากอะค่ะ คุณมี Divine Support นะคะ มี สปิริต มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีมากๆนะคะ ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ คอยสนับสนุนคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องเข้าไปเจอบทเรียนอะไรที่มันยากๆในการดำเนินชีวิตก็ตาม คุณจะสามารถผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นไปได้นะคะ ด้วยสิ่งหนึ่งที่คุณเป็นคนกล้าหาญ คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวกนะคะ ซึ่งสำคัญมากเลยนะ อย่าลืมข้อดีของคุณนะคะ อย่าลืมข้อดีในตัวตนของคุณที่คุณมีนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะ คุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีมากๆนะคะ คอยปกป้องคุ้มครองคุณ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่คุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่แบบเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอยู่เสมออะไรแบบนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ค่อยแบบ แสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจน แต่ด้วยจิตใจของคุณที่ไม่คิดร้ายต่อใครอ่ะ ดังนั้นน่ะ ท่านจึงไม่เคยละทิ้งคุณไปไหนนะคะ ก็อยู่กับคุณตลอด ถ้าคุณมีอุปสรรคปัญหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณจะคอยช่วยเหลือคุณ เสมอนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ